ต้องบอกออสเตรียสิ่งที่ดังที่สุดในเมืองเวียนนาเป็นโรงแรม 5 ดาวชื่อโรงแรมซาเคอร์ เขาจะมีคาเฟ่ที่ขายพวกเค้กช็อกโกแลตรวมถึงช็อกโกแลตโดยเฉพาะ แล้วชื่อเค้กก็คือ sachertorte มันก็จะมีความเหนียวหนึบของช็อกโกแลตอย่าไปนึกถึงเนื้อเค้กสัมผัสแบบชิฟฟ่อนหรือชีฟองไม่ใช่ มันจะเป็นแบบ butter พอตอนกินแล้วรู้สึกว่ามันน่าจะมีผสมเกี่ยวกับเหล้ารัมอยู่ในช็อกโกแลต แต่มันมีความหนืดอย่างที่บอกมันขึ้นอยู่กับความชอบ ก็มันเป็นก้อนกลมๆแค่นี้ แล้วก็จะมีตัวปั๊มเหมือนแบบคลั่งอ่ะ เวลาเราทำจดหมายแล้วเอาคลั่งใส่ แล้วก็กดปุ่มใช่อยู่ที่ตา ซึ่งถ้ากินกับเครื่องดื่มร้อนๆแล้วถามว่าอร่อยไหมต้องบอกว่าก็อร่อยในระดับหนึ่งแต่เขาโหวตกันว่าที่เนี่ยถือว่าเป็นเค้กช็อกโกแลตที่อร่อยที่สุดในโลก
Ein Traum.
ที่หนึ่ง เดินไปเสร็จปุ๊บแล้วเจอว่าทำไมคนต่อแถวเยอะ ก็เลยถามไกด์ว่าเอ้ยร้านนี้มันร้านอะไรซึ่งร้านของมันเนี่ยจะเป็นลักษณะการตกแต่งเป็นตึกสไตล์ยุโรปแล้วก็เป็นผ้าใบสีแดงออกมา แล้วก็คนก็เข้าแถวค่อนข้างเยอะเราก็เลยถามเขาว่าร้านนี้ร้านอะไรทำไมคนเข้าแถวเยอะจังเป็นร้านขายเค้กช็อกโกแลตของออสเตรียที่เวียนนา ลองไปหากินดู อร่อยไม่อร่อยอย่างที่บอกว่าอาหารจะอร่อยไม่อร่อยขึ้นอยู่กับลิ้นคนชิมและรสนิยมของคนกินแค่นั้น ครั้งก่อนซื้อฝากแล้วเขาก็ได้กินกันหมด ฝากทุกครั้งฝากทุกครั้ง ราคาแรงไหมขึ้นอยู่กับเงินในกระเป๋าดีกว่าก้อนมันแค่นี้มันก็ราคาแรงอยู่แต่ซื้อมาให้ทุกคนใช้ช้อนตักชิมก็พอนะช้อนตักชิมก็พอนะ